ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้หลายท่านอาจจะต้องเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ สปสช หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ฝากบอกสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง เพื่อจะได้เป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกรณีเจ็บป่วยระหว่างเดินทาง ท่านสามารถใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลได้แม้ว่าจะอยู่ต่างถิ่นนะครับ เพียงแค่แสดงบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น โดยจะแบ่งออกเป็น สี่ กรณีครับ กรณีแรกคือ เจ็บป่วยเล็กน้อยทั่วไปความดันปวดหัวตัวร้อนท้องเสียหรือว่าต้องการรับยาที่จะใช้ประจำท่านสามารถเข้ารับบริการได้ที่หน่วยบริการปฐมภูมิทุกแห่ง ภายใต้นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นรพสต ศูนย์บริการสาธารณสุข หรือว่าร้านยาคุณภาพที่มีสัญลักษณ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ กรณีที่สองนะครับ หากมีอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นใน สี่สิบสอง กลุ่มอาการ สามารถเลือกพบหมอออนไลน์ผ่านแอปต่างๆได้เช่น แอปคลินิกหรือว่าแอปหมอดี และรอรับยาที่จัดส่งไปถึงที่พักของท่านได้เลย ก็เป็นทางเลือกที่สะดวกระหว่างการท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ กรณีที่สามครับ เจ็บป่วยฉุกเฉินแต่ว่าไม่ถึงขั้นวิกฤต อย่างเช่น อุบัติเหตุทั่วไปก็สามารถเข้ารักษาที่โรงพยาบาลรัฐใกล้เคียง หรือว่าโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการกับสปสช กรณีที่สี่คือเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตถึงแก่ชีวิต ท่านสามารถใช้สิทธิ์ UCEP หรือว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่ เข้ารักษาได้ทุกโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือว่าโรงพยาบาลเอกชน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก อาการวิกฤตนี้รวมไปถึงหมดสติ เจ็บหน้าอกเฉียบพลัน หายใจเร็ว หรือว่าแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกแบบปัจจุบันทันด่วน และด้วยสถิติอุบัติเหตุที่มักจะสูงขึ้นในช่วงเทศกาลนะครับ นอกจากหมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่ท่านแจ้งได้ทุกเรื่องแล้ว อีก สอง เบอร์ที่ควรเมมไว้ก็คือสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า สำหรับเหตุฉุกเฉิน และสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ สำหรับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับ